ว้าวทุกคนวันเสาร์นี้นะคะ ก็จะเป็นวันตรุษจีนแล้วก็จะมีไอเทมมานะคะ ซึ่งพี่แป้งลืมลงจริงๆนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ กับของชิ้นนี้นะคะน้องๆมันคือมังกรสีเขียวนะคะ ที่เกาะหลังเรานะคะ บอกเลยว่าพี่แป้งว่าเท่มากๆเลยนะคะ ซึ่งต้องขออภัยด้วยอย่างที่แป้งบอกนะคะเขานะคะเปิดนะคะถึงวันนี้เท่านั้นนะคะ เวลาเที่ยงคืนนะคะน้องๆใครที่อยากได้นะคะ แนะนำให้รีบมาเอานะคะ ก่อนที่มันจะหมดก่อนนะคะน้องๆและของชิ้นนี้นะคะ มันไม่ใช่ของฟรีนะคะทุกคนมันเป็นของที่ทาง Roblox เนี่ยจำหน่ายมานะคะ ในราคา สี่สิบ Robux นั่นเอง ซึ่งเขาเขียนว่าหมดเขตวันที่ แปด นั่นก็คือวันนี้ ซึ่งวันนี้นะคะ ตอนเวลาเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ พี่แป้งนะคะจะทิ้งลิงก์ไอเทมชิ้นนี้นะคะ ไว้ให้น้องๆใต้คลิปนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็กดซื้อได้เลยนะคะ ตามลิงก์แล้วก็กด buy นะคะน้องๆ บอกเลยนะเที่ยงคืนเท่านั้น ซึ่งพี่แป้งอะแปลกใจตรงที่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ก็งงเหมือนกันว่าปกติแล้ว Roblox เนี่ยจะออกไอเทมอะไรมาก็จะมีเอฟเฟกต์ตลอดใช่ไหมคะ แต่ชิ้นเนี้ยมันเหมือนจะมีแสงตรงหัวมังกรด้วย ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีเอฟเฟกต์หรือมันไม่มีเอฟเฟกต์ก็น้องๆก็ลองไปตัดสินใจพิจารณากันดูเองนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ก็รีบเลยเด้อ